พระตำหนักภูพิงราชนิเวศน์ พระราชนิเวศน์แห่งนี้ตั้งอยู่บนดอยบวกห้า ตำบลสุเทพ อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ โดยรอบพระตำหนักมีเนื้อที่ประมาณ 400 ไร่ พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้สร้างขึ้นในปีพุทธศักราช 2504 และพระราชทานนามพระตำหนักองค์นี้ว่า ภูพิงราชนิเวศน์ โดยทรงเลือกจากหนึ่งในสองชื่อ ซึ่งสมเด็จพระญาณสังวร สมเด็จพระสังฆราช สกลมหาสังฆปรินายก วัดบวรนิเวศวิหาร เป็นผู้คิดชื่อถวาย พระตำหนักแห่งนี้ใช้เป็นที่ประทับในโอกาสที่เสด็จพระราชดำเนินแปรพระราชฐาน มาประทับแรมที่จังหวัดเชียงใหม่ เพื่อทรงงานและเยี่ยมเยียนราษฎรในเขตภาคเหนือ รวมทั้งเพื่อรับรองพระราชอาคันตุกะที่เข้ามาเจริญสัมพันธไมตรีกับไทย การที่ทรงเลือกสร้างที่จังหวัดเชียงใหม่ เนื่องจากมีอากาศเย็นสบาย ภูมิประเทศสวยงาม ผู้คนยังดำรงรักษาจารีตขนบธรรมเนียมประเพณีอันดีงามไว้ และพระองค์ได้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้พลเอกหลวงกัมปนาทแสนยากร องคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์ในการวางศิลาฤกษ์พระตำหนัก เมื่อวันที่ 24 สิงหาคม พุทธศักราช 2504 การก่อสร้างพระตำหนักใช้เวลา 5 เดือน จากนั้นทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้สถาปนิกออกแบบตกแต่งภายในพระตำหนัก ทั้งในส่วนที่ประทับและส่วนที่ใช้รับรองพระราชอาคันตุกะทั้งหมด โดยออกแบบให้เป็นแบบไทยประยุกต์ ดัดแปลงให้เหมาะสมกับการใช้แบบสากลมากขึ้น และได้ใช้พระตำหนักในการรับรองพระราชอาคันตุกะเป็นครั้งแรก เมื่อเดือนมกราคม พุทธศักราช 2505 หลังจากนั้น